สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ ไป อัปเดตยามเย็นไปร้านค้า ตะวันจะตกดินแล้ว ไปร้านค้ากัน ไปดูว่าจะมีกับข้าวอะไรกิน ไม่ได้ทำกับข้าว ไอ้นั่นก็คู่ปรับ ปรับแม่มตลอดกาล คู่ปรับเลย ปรับได้ตลอดกาล จะอะไรนักหนาจ่อย ฮะ มันจะอะไรนักหนาของมึง อยากโดนไม่เลียวไง โอ้ มายมหน้าตำกินจังโนนน เนี่ยกำลังขึ้น เดี๋ยวก็ฝนไม่ตกเดี๋ยวก็แห้งอีกแล้ว ตะวันจะอยู่ทางนี้ ไอ้ตะวันอยู่ทางโน้นละ สวย ผักกระถินสวย น่ากิน ได้ไร ทางนี้ก็มาทางนู้น
ไลฟ์สดเนาะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ ทางนี้ก็มาทางนั้นก็มาเดินไม่ถูกเลย มีอะไรเลยอ่ะ กะมาหา กับข้าวใส่บาตรพรุ่งนี้
อย่างนี้ ทำไปคนก็ไม่มาซื้อทำทำไม มีคนซื้อสองคน
ของคืน อันนี้ทำเมื่อวานเหรอ
อืม
เป็นแล้ว โอ้ได้อะไรใส่บาตรวะพรุ่งนี้ อะไรใส่บาตรวะ โอ้ยมึน ไข้ ของยายนุชเหรอ
อ้าวอย่าบอกว่าไม่ได้เอาของแม่ไปรูดอีกนะ
ใช่เหรอ
หรือไปรูดแล้ววะ
โอ้จะเหลือเหรอมาตั้งแต่ก่อนพวก
ก่อนพวกที่ไหน
มาตั้งแต่วันที่1เลย
คือไปรูดแล้ววะ
ดูแล้วมั้งมันจะเหลือเหรอ
อันนี้สองอันนี้ไปรูดวันนี้ไปรูดแล้วมั้งก็วันที่
วันนั้นอ่ะวันที่มารูดวันแรกเลยบอกว่าจะไปชำอ่ะไปเอาเหล้าเอาบุหรี่เอาอะไรนะเอา เหล้า ว่าจะไปถอนฟันอยู่
วันนี้
ถอนแล้วแหละ
โอนตังเขา
เห็ดเห็ดเห็ดอู้
อันนี้ของวันนี้
เลยจะขาเปื่อย
โอ้ยเมื่อยขาเหมือนกันกูแบบ
โอ้ยมึงดูกูเดินอย่างห้าเมื่อยไหม
ว่า จะไปถอนฟันก็เลยว่าจะมาเอาบัตรไปด้วย
ใส่เห็ดหน่อยไม่มีอะไรใส่อ่ะต้มยำกุ้ง อ่ะตอนไหน
อยากถอนออก มีอะไรไว้ใส่บาตรเลย
เอาโอนตังค์ให้จ้ะ
คิดดูว่าจะเอาไหนจะไปแต่ไม่มีเวลาเลย
โอ้ยตังท้องอีกเหรอตัง
โอน wallet เหรอ
ตังเอ้ย มีอะไรกินมั่งตังเอ้ย กิน เอาเล็ดตามซอยสิ
ไม่มีอ่ะตังค์หมด
เอาไป จังหมด
ไม่แม่เข้าใจว่าเขาโอน100นะ100ของเขาก็ร้อยร้อยหนึ่งแต่เราอ่ะมันครั้งหนึ่ง เข้าใจไหม แม่เข้าใจไหม
อืม
ธนาคารน่ะมันคิดเราครั้งหนึ่ง ครั้งสอง300ครั้ง400ครั้งถ้าเลยก็คือ
เออ
ต้องจ่ายแล้วก็จ่ายเยอะ แต่ครั้งของเขาอ่ะ100เขาก็อยากจะได้นี่หนูบอกว่าหนูสตาร์ท30นะจะ100หรือ50เอา30ก็ไม่อยากเติมดีกว่า
เออ เออ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าหน้าด้วยไม่ต้องเติมให้มาเติมบ้างช่วยน้องก็50
ใช่
ใช่ไหม เอาเลยคะ
เอาขนมจีน
กี่อัน
เอาขนมจีน
หนึ่ง
กินกับอะไรขนมจีน อันนี้ปลาร้ายายนุชเหรอ
ไม่ใช่หรอก ร้ายเอง
ไม่นึกว่าปลาร้ายายนุชเอาไว้ใส่บาตร
เมื่อเช้านี้หนูก็เอาไอ้นี่มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
หืม
ข้าวเหนียวมะม่วงใส่บาตร ตาบอกโอ้เดี๋ยวไป มีดเฉือนเลยไม่ต้องปอกโย แม่หนูได้ยาเนี่ยยาล้างจานมาซื้ออะไรต้องใช้20 บาท
แตงถุงเท่าไหร่แตงอ่ะ
10 20เนี่ย น้ำยาล้างจานอ่ะซื้อสิ
ฮะ
ไบบอนเอสเนี่ย20 บาทขวด
อะไรบนเอ
29 นะ 29 บาทนั่นน่ะเขาขาย20เนี่ย เห็นไหม
ว่าอยากได้สีส้มอ่ะ
สีส้มไม่มี
อยากได้มากเลยยังอยู่อีกนั่นนี่เอาอันนี้ไปแล้วนี่วันนั้นอ่ะ ไม่มีก็เลยเอาว้าวไป แต่อยากได้สีส้มโหสุดยอด ใช้ดี ยอมรับเลยถุง
ไม่สนใจอ่ะหนูล้างชามอันไหนใช่ดีไม่ดีแต่รู้ว่าของสไลด์อ่ะแน่นอน
เกือบลืมถุง ฮะ มันไรมันนั่น
เขามีอยู่แล้วแต่ยี่ห้ออื่นไม่รู้
สู้สีส้มไม่ได้
ไม่เคยสังเกตไม่เคยได้
เออ
แต่ของมันมียี่ห้อก็ไม่มี ของไม่มียี่ห้อก็ตามนั้นนะ
กลับบ้าน
นี่กินเบียร์เยอะไม่ค่อยได้แล้ว
ฮะ
กินเบียร์เยอะไม่ได้
เออทำไมอ่ะ กิน
ความดันสูง
กินพอ กิน
เยอะพอ
กินพอมีแรง
ความดันสูงเนาะ
เออ
กินแล้วเดี๋ยวเส้นเลือดแตก
เออมันร้อนไง กินพอมีแรง ไปแล้วกลับบ้านแล้ว โอ้ยเหี่ยวหมดเลย ตุน จักกะแหลนเอานู่นน่ะแม่มึงไปแล้วนู่นแม่มึงอยู่นู่นเลย คอยคำลงแรง อันนี้กินข้าว ไหนของ ข้าว ไปของไว้ใส่บาตร มื้อเช้า